นี่ จ่อย จ่อยเอ้ย ลุกมาแม่ นอนบ่ นอนบ่ลูก มาเร็วๆ มาใกล้ๆแม่เร็วๆ ลุกค่อยๆลุก ค่อยๆลุกเดินมา โอ๊ยโอ๊ย แค่ลุกก็ลำบากแล้ว โอ๊ยตายลูกกู มันป่วย เหมือนเขาเป็นพยาธิอะเนี่ยเอายาให้กินอยู่ตอนนี้7 ตัวรอดอยู่แค่นี้แหละ ลุกมาไหม กินข้าวทีนึงก็เปื้อนทีนึง ข้าวทีนึงเขาก็ เปื้อนทีนึงเมื่อวานนี้ก็จับ เอาผ้าเปียกน้ำเช็ดตัวให้เมื่อเช้าเช็ดตาให้ เปื้อนไหมเนี่ย เปื้อนไหม7 ตัวเหลือเขาอยู่ตัวเดียวนี่แหละแม่เขาเอาไปปล่อยหมด มันวิ่งตามแม่เขาเราเอาไม่ทัน เป็นเลาะหาก็ไม่เจอ เหลือตัวป่วยอยู่ตัวเดียว ปล่อยเขาเดินเล่นแล้วกลางวันตอนเย็นนั่นก็เอาเขาใส่ตะกร้าไว้ เขาจะมีที่นอนของเขา กลางวันปล่อยเขานอนกับดินอย่างนี้นะเปื้อนช่างมัน กินข้าวท้องป่องเลย เขาเดินลำบากหน่อยนะ เหมือนตาเขามองไม่เห็นด้วย มันถึงต้องเช็ดตาเขาตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็น กลางวันถ้าเห็นมันตามันเยอะขี้ตามันเยอะก็จะเช็ดให้เขา เหลือตัวเดียวนี่เหลือตัวเมียตัวเดียว สู้ชีวิตจริงๆเลยลูกเนี่ย ทีแรกคิดว่าจะตายเขาเดินไม่ได้ร้อง ก็ดูเขามั่งอะไรมั่งเวลาเขาเดินอ่ะเขาหนักที่หัว เดินเอาหัวลากไป เอาจมูกไถดินไปไถนาให้แม่บ่ลูก กินข้าวอิ่ม จานข้าว ไก่มาลุยเกลี้ยงหมดละ นอนเนี่ยนอนเล่นอยู่ตรงนี้แหละลูก นอนจ้ะ นอนทำตาปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บอยู่นี่ นอนทำตาปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บมันกินข้าวทีก็เปื้อนทีหัวมีแต่ข้าวเต็มเลย แต่ตอนเย็นกันเช็ดตัวแล้วก็ไปนอน ตอนเย็นต้องเช็ดตัวให้เขาเรื่อยๆนะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมดเข้าไปกัดต้องเช็ดให้เอี่ยมเลยล่ะ เอาแบบว่าขนให้ฟูฟ่องเลยล่ะ แต่พอกลางวันมาก็เป็นอย่างเงี้ยเหมือนเดิมเนี่ยเห็นไหม เป็นเหมือนเดิม พอเขากินข้าวแล้วเขา ยกหัวไม่ขึ้น เนี่ยจานอย่างเงี้ย จานข้าวแบบเนี้ยจานของ หมาอีกตัวนึงอ่ะ เขายกหัวขึ้นไม่ได้นะเนี่ยเราต้องนั่งเฝ้าเขาเดี๋ยวเอาหัวทิ่มเข้าไปในข้าว เดี๋ยวหายใจไม่ออก เขาจะเดินอย่างเงี้ยเห็นไหม ทางนี้ทางนี้ เดินตามเสียง นอนต่อ อ่ะเร็วๆ นอนนั่นบ่ลูก เอานอนก็นอน เดี๋ยวจะนอนนั่นบ่เอานอนไป ระวังมดนะ ตัวมีแต่ ข้าวทั้งนั้นเลย มดกัดนะ หรือจะไปเช็ดตัว ไปเช็ดตัวแล้วค่อยมานอนเถอะวะ ไม่ค่อยได้อาบ น้ำให้เขาบ่อย เพราะว่าอาทิตย์นึงอาจจะอาบครั้งเดียว เพราะว่าเขาไม่ค่อยจะดีเนาะแล้วมันหนาว อาบแล้วก็ต้องเอาใส่ตะกร้า เอาไปผึ่ง แดดอ่อนๆ ช่วง เย็นๆ บ่ายๆ ผึ่งแดดก็ไม่ใช่ว่าจะเอาเขาไปตั้งกงดงไว้เลยไม่ได้นะ เดี๋ยวร้อนตายห่าเลย ต้องคอยเดินไปดู หรือไม่ก็ตั้งไว้ใกล้ๆเรานี่แหละ แล้วก็ ดันออกแดดมั่ง ดันเข้าร่มมั่ง แดดร้อนมากเลยเนี่ย งั้นก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ มาดูลูกสาวที่คอยดูเขาอยู่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องนิดสะใภ้ภูไท Channel ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ